สวัสดีครับ ผมป้อมประนอมนะครับ ตอนนี้อยู่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ บ้านนาไก่ ตำบลกุดผึ้ง อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ตอนนี้ผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชม <laughs> การจี่ข้าวจี่ หรือจี่ข้าวจี่ครับ ใส่บองปลาแดก <laughs> ฝีมือผมเอง อากาศก็หนาวๆครับ ผมบ่มีแนวเฮ็ด กะมาจี่ข้าว มาให้พี่น้องเบิ่งว่าสิสวยงามขนาดไหน หรือสิไหม้แล้ว <laughs> อ่ะ ไปเบิ่งครับพี่น้อง ข้างหน้านี่ครับ ว้าว โอ้ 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 สิไหม้แล้วครับ แดงงามบ่ งามบ่ เดี๋ยว ขอ เดี๋ยวมันสิไหม้ก่อนสิได้กิน ผมตื่นขึ้นมาเช้าๆมาดังไฟเนาะ อ้าย กำลังเหลือง ไหน งามบ่พี่น้อง กำลังเหลืองนี่เนี่ย เห็นปะ ตึ๊ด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  น่าอร่อย ปลาแดกสองตัวนี่ครับนี่ เห็นบ่เนี่ย เยิ้มออกมาอยู่นี่ กำลังเหลือง กำลังเหลือง อีกสักครู่คงได้กินนะ บอกได้เลยว่าอร่อย แซ่บ ลูกอีสาน 100% เราต้องกินข้าวจี่ยัดบองปลาแดกครับ ก็ต้องรออีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวสิได้กินข้าวจี่ยัดบองปลาแดกเนาะพี่น้อง <laughs> มากินนำกันผู้ใดอยู่ใกล้ครับ ใกล้บ้านนาไก่เนาะ ตำบลกุดผึ้ง อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู ตอนเช้าก็บรรยากาศเย็นมาก กลางคืนไม่ต้องพูดถึงครับ โอ้โห อาบน้ำแทบจะไม่ได้ หนาวมากครับ อากาศนี่มี ผมว่าน่าจะมีหรือต่ำกว่า 20 นะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันต่ำไหม แต่รู้สึกว่าหนาว ใกล้แล้ว ใกล้แล้วพี่น้อง ต้องใจเย็นเบิ่ง โอ้ย เกือบไหม้ ได้ฝีมือบ่ การจี่ข้าวนี่มันต้อง เบิ่งดีๆ เด้ครับพี่น้อง มันจั่งสิบ่ไหม้ <laughs> บางคนก็มักไหม้ๆ แต่ผมก็บ่ฟ้าวดอก จี่ไปเรื่อยๆ บ่เร่งรีบ สิได้งามๆ เด้อ เทคนิคในการปิ้งของผมเนี่ย ต้องใจเย็นๆ ปิ้งไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง จนกว่าสิได้กิน ก็ถ่าจักหน่อย เบิ่งแบบบ่กระพริบตา <laughs> เพราะว่าย้านไหม้ครับ <laughs> โดนๆ สิได้จี่ข้าวครับ เพราะว่าอยู่กรุงเทพฯ ก็บ่ค่อยได้มาจี่เนาะ มีแต่ทำงานครับ พอดีมางานศพแม่พี่ยังครับ ก็เลยต้องได้มานั่งจี่ข้าวกินแบบนี้ครับ บรรยากาศแบบนี้ ได้บรรยากาศดีๆ ครับ หนาวๆ มานั่งผิงไฟนี่ก็ดี ขาแตกเบิดเหรอ <laughs> ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เหลืองๆ ครับพี่น้อง ว้าว อ้าว ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้ว กำลังกรอบ เบิ่งทรงท่าสิสุกแล้วครับพี่น้อง ว้าว เบิ่ง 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 เบิ่งครับพี่น้อง ว่ามันสิเป็นตาแซ่บบ่ ว้าว เบิ่งครับพี่น้อง เหลืองกรอบ อ้าว เบิ่งหางนี่ เป็นได เป็นได นี่ เดี๋ยวสิแกะให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นตาแซ่บจั่งใด แล้วเราก็ไปแกะครับ มื้อนี้บ่ว่าแต่สิมีข้าวจี่นะครับ มีหลายอย่าง นี่ ลาบงัวมาอีกแล้ว เอา เดี๋ยวเอาถ้วยก่อน เอาถ้วยก่อน มาต่างจังหวัด มีแต่แนวแซ่บๆ จั่งซี้ล่ะ เอาเกี้ยงแกะ เอาให้น้องเกี้ยงแกะ เป็นไง เป็นตากรอบบ่
สุดยอด
เออ น้องเกี้ยงแกะ นี่ เอา แงะเบิ่งไงน่ะ แกะพี่น้องเบิ่ง ยัดไปสองตัว โอ้ คือกรอบแท้ โอ้โห มันกรอบโพดอะ
กรอบเกือบแข็ง
เออ กรอบจนสิแข็งครับมึง
โอ้
เป็นจั่งใดครับพี่น้อง โอ้ ของดีของอีสาน อ่ะ มากินข้าวนำกันพี่น้อง อาหารมื้อนี้ เมนูมื้อนี้ก็นี่เลย ก้อย ก้อยหนองบัวครับ มีก้อยดิบ ก้อยสุกพุ้นนะ มีไก่พร้อม มื้อนี้กินสองคนกับน้องเกี้ยง อ้าว เสร็จสิ้นแล้วครับพี่น้อง เออ นี่ ใหญ่นี่ก้อย ก่อนสิจากลาพี่น้องก็ เดี๋ยว ข้าวจี่เบิ่งก่อน จ้ำๆ เนื้อมันกรอบครับ แข็งพอดีเลย เฮ้ย ยำนะครับพี่น้อง ข้าวจี่แข็งครับ <laughs> กรอบนอก นุ่มใน อื้อหือ หอมเจียง ผู้เฒ่ากินบ่ได้ดอก ทั้งกรอบทั้งแข็ง <laughs> ขอบคุณครับ โอเคครับ กราบลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามป้อม ประนอมนะครับ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้หน่อย จึ๊ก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  ขอบคุณครับ สวัสดีครับ